ครับวันนี้ก็ลงจังหวะไทยใส่ Yamaha E สี่ สอง สาม นะครับ ผ่านระบบ Host USB นะครับผม ลูกค้าเป็นคนจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็อยากได้จังหวะไทยใส่ไว้ในเครื่อง Yamaha PSR E สี่ สอง สาม ก็ทำการ ลงนะครับผมก็จะลงจังหวะให้ หลายๆจังหวะนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใส่ พวก Host USB ก็จะดีอย่างนะครับ ก็คือใส่จังหวะได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันจะโหลดเล่นได้ทีละ ทีละจังหวะนะครับ มันจะเล่นได้ที่ user หนึ่ง หนึ่งเขาเรียกอะไรนะ user หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ จะเป็นของเขาเนี่ยเดี๋ยวใส่จังหวะอิเล็กโทน อิเล็กโทน อิเล็กโทนสอง เอาเข้ามาปุ๊บก็มาใส่อิเล็กโทน นะครับเรื่องก็จะให้ถาม นะครับก็ค่อยๆไป นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ จังหวะอิเล็กโทน บีกินสมัยเก่านะครับ ดังจะแก๊กจะแก๊กนะครับผม ครับเครื่องก็สภาพพอใช้นะครับผม คีย์ก็ออกจะเหลืองหน่อยแต่ว่าทุกฟังก์ชันทำงานได้ดีนะครับเขาไปไว้แห่นะครับ เขาไปไว้แห่ไว้ใช้งาน หลายอย่างนะครับลูกกรุง ใส่ลงจังหวะลูกกรุงไปสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปบอกวิธีการว่าเราจะทำยังไง ลูกกรุงก็ของอาจารย์โอเล่นะครับ เราก็มีหลายอาจารย์เข้ามานะครับลูกทุ่ง นะครับ เป็นจังหวะลูกทุ่ง เนี่ยครับในโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจังหวะลงแล้วนะฮะสังเกตนะครับได้เป็นสิบเลยนะฮะ อ่าได้เป็นสิบแต่รุ่นที่ใส่ ยู เอส บี อย่าง สี่สี่สาม อ่า สี่สามสามเนี่ยจะจะใส่ได้แค่ห้านะครับ ใส่ผ่าน ยู เอส บี โหลดได้ทีละห้าแต่ว่าอันนี้ใส่ได้เยอะเลยครับ ใส่ได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะเอาไว้เล่นในเครื่องได้นะครับผม สามารถเอาไปเล่นในเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปที่ ที่จังหวะ speed ดูนะครับ ไปที่จังหวะลูกทุ่งแล้วกันนะครับสามช่าลูกทุ่งนะครับ สามช่าลูกทุ่ง เราก็เอามาลงได้นะครับ ลงได้หมดมันรองรับหมดนะฮะ แต่ว่า กองนะสิครับกองของมันมันไม่ค่อย ตอบสนองเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะลง จังหวะลำซิ่งนะครับลำเพลิน นะครับ เอ่อเราอาจจะลงมีดี้ด้วยนะครับ นะครับอาจจะลงมีดี้ ให้ไปอีกนะครับมีดี้ เพื่อมีดี้โชว์วงแล้วกันนะครับ มีดี้โชว์วงเดี๋ยวผมไปที่หมวดมีดี้นะครับ มีดี้หนึ่งมีดี้สอง เนี่ยครับของเขาก็จะลงมีดี้ได้ด้วยนะครับผม เอาโชว์วงอินเตอร์อย่างเงี้ยครับเอาลงไปเลยปั๊บ เดี๋ยวมาแล้วก็เอาโชว์วงเอาไม้มีดี้ ปั๊บ เออตัวนี้อาจจะเดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามันจะไหลลงไปยังไงเนี่ยครับโชว์วง มันก็จะไปอยู่ในหมวดมีดี้ ก็คือซองนั่นเองนะครับนี่ครับ โชว์วงอินเตอร์นะครับ จะค่อยๆไหลลงไปนะครับ ความจำเขาก็เยอะอยู่นะฮะสี่สองสามเนี่ย แต่ว่าเขาก็กักไว้ให้เล่นได้ทีละ step นะฮะ โชว์วงลงไปแล้วนะครับผม อย่างนี้คนเล่นก็จะสบายเลยนะครับ ออฟบิทบีกินกัวลาชาลำวง ลำซิ่งนะครับลงไปหมดแล้วนะครับ ลงมากไม่เดี๋ยวเครื่อง error <laughs> ก็จะมี เอาสามเอาหมวดลำแล้วกันนะครับเอา ลำซิ่งใส่ไปแล้ว สารวันเอ๊ะแต่ว่าทางภาคใต้น่าจะเป็น ลำวงเวียนคกเนาะผมลืมไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูจังหวะลำวงเวียนคกให้เขาหน่อยดีกว่า อ่าครับลำวงเวียนคก ไม่รู้ว่าอยู่ใดตัวไหนเนาะลำวงเวียนคก อ่านี่ฮะลำวงเวียนคกนะฮะต้องเข้าไป ตึงปรกปกตึงปกตึงปกปกปรกปกจึงปกจึงปกปกครับลำวงเวียนคกนะครับไปเลยครับผม สามชาได้แล้ว ลำซิ่งลำเพลิน สามชาลูกทุ่งลำเพลินลำปูไทย ครบหมดแล้วครับคิดว่าน่าจะ พอเพียงนะครับ ในการใช้งาน นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามามาลอง test กันนะครับ ระหว่าง อี สี่ สอง สาม ซึ่ง ลงจังหวะไทยผ่าน Host USB นะครับ Yamaha ทุกรุ่นที่มี Host USB จะสามารถผ่าน MIDI เพลงกับจังหวะได้นะครับผมจังหวะนอกได้นั่นเองนะครับ แต่ต้องมาลงโปรแกรมนะครับผม ซึ่งถ้าไม่มีเทคนิคก็ยากครับทำยากเหมือนกันนะครับ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ครับขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีเรารับ ลงจังหวะใส่จังหวะไทยนะครับ Yamaha Casio Roland นะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะนี่ครับกองอยู่ข้างหลังนะครับ นะฮะนี่ก็มีครับ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียด หรืออยากได้เครื่องไปไว้เล่นก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า อาจารย์โน่พร้อมใจให้บริการนะครับ ส่งทั่วไทยรับทั่วไทยครับผม สวัสดีครับ